ในโลกโซเชียลคุณผู้ชมคะมีคนแชร์สนั่นเลยนะคะ เพราะว่าคนตาดีไปเห็นพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ค่ะ ไปส่งเบลล่าราณีที่สถานปฏิบัติธรรมนะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้หลายคนก็กลับมาจิ้นอีกแล้วค่ะ กระแสคู่จิ้นกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ละครพรหมลิขิตออนแอร์มาได้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะสำหรับคู่พระนางก็คือโป๊ปธนวรรธน์แล้วก็เบลล่าราณี เพราะว่าเคมีรู้สึกว่าเวลาดูละครแล้วก็ชีวิตจริงเขาดูแกล้งกันน่ารักกันนุ้งกันนิ้งมากเลย ความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยคือตอนอยู่ด้วยกันมันแบบมันฟินมันจิ้นอะไรแบบนี้นะคะทำให้แฟนคลับเนี่ยถึงกับเออเรียกได้ว่าฟินกระจายจิ้นกระจายเนาะเชียร์ให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่จริงกันเพราะว่าเฮ้ยมันเข้ากันนะเคมีเข้ากันโป๊ปธนวรรธน์เองก็โสดเบลล่าก็โสดด้วยกันทั้งคู่ ล่าสุดทำให้แฟนคลับพากันกรี๊ดอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามีอเจ้าชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกเล่าผ่านทางคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยเห็นพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์นะ ขับรถมาส่งเบลล่าถึงสถานปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชัยภูมิเลย โดยในคอมเมนต์ค่ะก็เขียนบอกเล่าว่าพี่โป๊ปเนี่ยเพิ่งจะไปส่งน้องเบลปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชัยภูมิก็คือวัดป่าเมตตาคีรี ในขณะที่เพจเจ๊มอยร้อยแปดเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะก็ออกมาโพสต์ภาพแล้วก็เขียนแคปชั่นเหมือนกันนะบอกว่าพี่น้องกัลยาณมิตรขับรถส่งการไปปฏิบัติธรรมไม่ได้หรือไงฮะ งานนี้เรียกได้ว่าหลายคนไม่สนใจหรอกค่ะ คือความฟินมันก็เห็นแล้วมันก็น่ารักนะคะแฮชแท็กโป๊ปเบลล่ากลับมาฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกแล้วค่ะผู้ชมค่ะติดเทอร์โบเลยก็ว่าได้ แฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์สนั่นนะคะว่าเอาอีกแล้ว มีความหวังอีกแล้ว เรื่องจริงหรือไม่อเจ้า แค่เหมือนไหมแค่เหมือนหรือเปล่า แต่ลุ้นขอให้เป็นจริงนะ ดีใจรอเลยค่ะ เชียร์ทั้งคู่มากๆเลย ศีลเสมอกันมาก รอวันที่ฝันเป็นจริง หลายคนจิ้นคู่นี้มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่บุพเพสันนิวาสมาแล้วอะไรแบบนี้นะคะ จนมาเป็นพรหมลิขิต ก็ยังจิ้นอยู่ กระแสความจิ้นคือด้วยความที่เคมีเขาเข้ากัน เวลาเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นธรรมชาติมากๆ เอาเป็นว่าจะคู่จิ้นหรือจะคู่จริงคงต้องรอดูกันต่อไปค่ะ